เอ๊ะ จะมาดูดฝุ่นอะไรแถวนี้เนี่ยไม้กวาดมีทำไมไม่ใช้มาใช้เครื่องดูดฝุ่นทำไมฮะเห็นไหมฉันดูหนังอยู่เนี่ย เปลืองไฟไหม
หนูขอโทษค่ะพอดีหนูเห็นแม่ นั่งอยู่หนูกลัวว่าฝุ่นมันจะฟุ้งหนูก็เลยใช้เครื่องดูดฝุ่นค่ะ
แล้วที่แกใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ย เสียงมันไม่ดังหรือไงฮะอีบ้า
หนูขอโทษค่ะ คือ
เกิดอะไรขึ้นครับแม่ เสียงดังลั่นบ้านเลยอะ
โอ้ยลูกคิว ตายเพิ่งกลับมาบ้านเหนื่อยๆนะทำงานมาเหนื่อยไหมลูกเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วลงมาทานข้าวกันนะลูกนะ นะไป
ได้ครับ
ไปไป
คุณเป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายหรือเปล่า
มันจะเป็นอะไร มันก็นอนทั้งวันแหละนี่มันลุกเพิ่งลุกขึ้นมาเนี่ย
นอนทั้งวันนี้ ไม่สบายใช่ไหม ผมพาไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
จะไปทำไมให้มันเปลืองเงินเปลืองทองหายาพารากินสักเม็ดสองเม็ดก็หายแล้วทำเป็นสำออย อีนี่
มานี่มา ไหนดูสิ ถ้าคุณเป็นอะไร คุณบอกผมนะ เพราะว่าคุณเป็นเมียผมนะ
ลี่ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ คุณทำงานมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำเถอะคุณแม่รอทานข้าวอยู่
โอเค ถ้าคุณเป็นอะไร หรือมีอะไรเนี่ย คุณรีบบอกผมเลยนะ ผมจะพาคุณไปหาหมอ
ไปอาบน้ำเถอะค่ะ
โอ้คิวมานั่งนี่สิลูกมานั่งใกล้แม่มา มานั่งใกล้แม่มา
ครับแม่
มานั่งใกล้แม่กันกินข้าวกันนิด
อันนี้รีบ
นี่กินลูกนี่อร่อยมากเลยลูกนี่โอ้แต่แม่ให้ นี่ จะตักให้นะลูกกินนี่นะกิน เนี่ยอร่อยไก่ทั้งนั้นเลยนี่ลูก อร่อยอร่อย
ขอบคุณครับ
กินกันเลยลูก
คิวอันนี้รีบทำของโปรด
อ๋อนี่ ลูกอันนี้ก็อร่อยลูกนี่แกงนี้แม่ทำเองเลยนะนี่ เออนี่ อันนี้ ใส่นี่ด้วยอร่อยด้วยนี่ของโปรดของหนูเลยนี่ลูก เอาไปลูก มากินกันเลยลูกมา
ครับ
คิว คิวเดี๋ยวรีบตักอันนี้ให้นะคะ
ฉันจัดการ คิวอ่ะกินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเยอะๆแม่อยากให้ลูกกินเยอะๆนะลูก
ฟ้า แกช่วยหาบ้านเช่าให้ฉันหน่อยได้ไหม คือ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้วอะ เปล่า ฉันไม่ได้มีปัญหากับคิว แต่ ฉัน โดนแม่สามีว่าทุกวันเลยอะ เขาหาเรื่องฉันทุกวันเลย ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันกับคิวคงไปไม่รอดแน่ๆ ฉันไม่ไหวแล้วอะแก แกช่วยหาบ้านให้ฉันหน่อยนะ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร อะไรแม่
นี่ แกฟ้องเพื่อนเหรอ ถ้าแกทนไม่ไหวอ่ะแกก็ออกไปจากชีวิตลูกฉันสิแกอยู่ทำไมแกจะหน้าด้านอยู่ทำไม
แม่ แม่ไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้นะคะ ขอโทรศัพท์หนูคืนค่ะ
ทำไม
แม่ ขอโทรศัพท์หนูคืนนะคะ แม่ แม่ แม่
แกกล้าสู้ฉันเหรอ
เปล่าค่ะ หนูไม่ได้ทำนะคะ
แกจะสู้ฉันใช่ไหม
เปล่าค่ะแม่ แม่อย่า แม่อย่า โอ๊ยแม่อย่าแม่อย่า
ตีแก แม่ยาแกสู้ฉันเหรอฮะอีนี่แกสู้ฉันเหรอ แม่ แกสู้ฉันเหรอแกจะไปไหนแกจะไปไหนแกจะไปไหนฮะแกจะไปไหน แกสู้ฉันเหรอ แกถือไม้กวาดแกจะตีฉันเหรอ ฮะ ช่วยด้วย ลูกสะใภ้จะฆ่าฉันช่วยด้วย ลูกสะใภ้จะฆ่าฉัน ลี่สิ มันจะตีแม่เนี่ย มันร้ายนักนะ มันจะฆ่าแม่ดูสิมันถือไม้กวาดมาเมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะ พี่คะ ก่อนที่พี่จะตัดสินใจอ่ะ พี่ช่วยดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
อะไรของแก
เราได้ยินเสียงโวยวาย ก็เป็นอย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ
แม่เปล่านะคิวมัน จะทำร้ายแม่อะ
เขาดูแลผม ดูแลแม่ดีทุกอย่างอะ ทำไมแม่ต้องเกลียดลี่ด้วย
แต่มันร้ายกับแม่อะ
ผมผิดหวังในตัวแม่มากเลยนะครับ ผมว่าต่อไปนี้ ผมให้ลี่อยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้วครับ ผมขอโทษนะครับแม่
อย่านะอย่านะคิว คิวอย่าคิว คิว คิวพ่อแกนางแตงกวา คิว คิว คิว
<laughs>